เนี่ยไม่ทำบุญบ้างไงช่วยทหาร
ทำแล้วค่ะ
เอาแล้วเจ๊ได้ช่วยยัง
มันไม่ได้ไปไหมค่ะพี่
ช่วยทหารทหารก็ที่ป่วยพิการอะไรทุกคนภาพอะไรไปดูมวยไปดูดูก็เป็นการช่วยทหาร
อืม ใบละสองพันห้า
บาทโอ้ขายแม่งอย่างวะนะ
ธุรกิจก็ช่วยทุกที่เลย ไปดูมวยไปดูดูก็เป็นการช่วยทหาร
เป็นยังล่ะค่ะ ว่าไงคะจ๊ะ
ผมเยอะดิ
ลอยก็ลดนี่ละจ้ะ
เออ
อยุดนี่ละ
เอาเอางานของจังหวัดมาให้ช่วยหน่อยของทหารเจ๊
อะไรคะ
ทหารตอนศึกหนองบัว
โอ้ยมัน คนมาหลายคนแล้วไหมคะ
เอาแล้วเจ๊ได้ช่วยยัง
มันไม่ได้ไปไหมคะพี่
ช่วยทหารทหารก็ที่ป่วยพิการอะไรทุกคนภาพอะไรเขารถธุรกิจก็ช่วยทุกที่เลย
อืม
ไปดูมวยไปดูดูก็เป็นการช่วยทหาร
อืมอ๋ออืมยังถามหมายแล้วเลยจ้ะ ตอนนี้หนูว่ามีเงินหรอกค่ะ
นะเนี่ยไม่ทำบุญบ้างไงช่วยทหาร
ทำแล้วค่ะ วันนี้ก็ทำอยู่บ้านแล้ว
เนี่ย ทหารนี่ทำให้ทหารนี่
หลังจากเกิดเรื่องชาวบ้านได้จับกลุ่มพูดคุยกันค่ะ บอกว่าเจอบ่อยๆ คนแอบอ้างเป็นทหาร มาขายบัตร ทั้งบัตรดูมวย ดูละครเวที บอกว่าให้ช่วยกัน เรียกว่าเจอมาเยอะมากๆค่ะ ยิ่งรอบนี้บัตรใบละ 2,500 บาท หนักเลยค่ะ ไม่มีเงินให้จริง ๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของชาวบ้านกันค่ะ
เห็นว่าแลนดินก็ว่าสิมีแต่เงินตึนติ
วางเลยครับ
ฮะ
วางเลยครับ
ก็ว่าอยู่ในนี่แล้วก็เบิ่งเอาตัว ไม่ทำบัตรไม่ทำบุญบ้างเหรอข่อยเฮ็ดแล้วว่ามื้อนี้ข่อยเฮ็ดต้นเงินไปศูนย์เด็กเล็กแล้วมื้อนี้มันสร้างอีหยังบุโดมโดมอีหยังนี่ล่ะบ่ซื้อซอยเพิ่นจักใบบ่ข่อยบ่มีเงินก๋วยเตี๋ยวข่อยก็ได้เส้นเพิ่น
ไปแล้วจักบาทผู้มาเนี่ย
ใบละสองพันห้า
บาทโอ้ขายแม่งอย่างวะนะ
อืม
เขาเดียวกับว่าบัตรมวยเขาเดียวกับว่าบัตรบัตรอิหยังล่ะบัตรละครเวทีเออ
อืม อืมเพิ่นว่าอั่น
ซอยเหลือผู้ยากไร้แน่ซอยเหลือทหารผ่านศึก
สม เออ อืมซอยเพิ่นแหน่
ตำรวจนู่นนี่นั่นครับ หลายอย่างนะครับปีใหม่
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
บ่เฮ็ดบุญติว่าซั่น
ประเภทการทำบุญนี่เฮาเว้าเรื่องเฮานี่
เฮ็ดแล้ว
งานทีมงานทำอยู่แล้วล่ะครับ
มื้อนี้ก็เฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้
นี่ก็เฮ็ดต้นราคาไปศูนย์เล็กๆครับ
เฮ็ดต้นเงิน แต่ว่าบ่ได้ไปให้ยายไป
ก็อยู่บ้านเฮาเฮาก็เฮ็ดอยู่นะครับเฮ็ด
จ้า
โอ้ยจักแล้วจักไปลงใจเหรอจักโตจริงจักโตปลอมจักของแท้หรือของปลอมบ่ฮู้คือกัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ